กล้วยน้ำว้า 12 ประโยชน์เน้นๆที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาโรคภัยไข้เจ็บได้ สวัสดีครับ กล้วยน้ำว้าไม่ใช่ของที่หลายคนนั้นมองข้ามอย่างแน่นอน โดยเฉพาะ ประโยชน์ของมัน และถ้าหากคุณทราบถึงประโยชน์เหล่านี้แล้ว คุณสามารถนำไปใช้ดูแลสุขภาพได้ทันทีครับ วิธีการใช้ก็ง่ายมาก เพียงแค่รับประทานเป็นประจำเท่านั้นเอง ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพจากกล้วยน้ำว้ารักษาโรคมีดังต่อไปนี้ครับ 1. มีส่วนช่วยลดความเครียดปรับสมดุลฮอร์โมนให้คุณอารมณ์ดีมากยิ่งขึ้น 2. มีส่วนช่วยทางอ้อมทำให้หลับสบายผ่อนคลายความเครียดและอาการนอนไม่หลับได้อย่างยอดเยี่ยม 3. มีส่วนช่วยบรรเทาอาการปัญหาท้องผูก ถ้าหากคุณมีท้องผูกรับประทานกล้วยน้ำว้าเป็นประจำกากใยสูงไฟเบอร์เพียบ 4. ช่วยยับยั้งปรับสมดุลปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับท้องเสียได้อีกด้วย ถ้าหากคุณมีอาการท้องเสียเช่นเดียวกันรับประทานกล้วยน้ำว้าเป็นมิตรต่อกระเพาะอาหาร 5. มีส่วนช่วยทางอ้อมปรับสมดุลแรงดันในโลหิตของคุณทำให้ร่างกายนั้นปรับสมดุลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น 6. มีส่วนช่วยบำรุงเซลล์ในร่างกายลดเลือนริ้วรอยและชะลอวัยและยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากอีกด้วย 7. มีส่วนช่วยในการลดความอ้วนถ้าหากคุณมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวมากรับประทานกล้วยน้ำว้าตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้จะทำให้คุณผอมเร็วได้มากยิ่งขึ้น 8. มีส่วนช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงลดความเสี่ยงทางด้านกระดูกพรุนโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีและผู้ที่สูงอายุ 9. มีประโยชน์มากในการช่วยดูแลปัญหาเรื่องลำไส้และสามารถช่วยดีท็อกซ์ทำให้ลำไส้ของคุณนั้นสะอาดได้ 10. มีส่วนช่วยทางอ้อมในการลดบรรเทาอาการแผลในช่องปากและอาการร้อนใน 11. มีส่วนช่วยบำรุงโลหิตช่วยป้องกันปัญหาเรื่องโลหิตจาง 12. สามารถช่วยบำรุงเหงือกป้องกันปัญหาฟันผุและปัญหากลิ่นปากได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นยังไงบ้างครับกับประโยชน์ 12 อย่างจากกล้วยน้ำว้าในครั้งนี้ถ้าหากคุณชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ไลค์ Subscribe รวมไปถึงกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนวิดีโอคลิปของเรา สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผู้สนับสนุนรายการ
ไงครับทุกคน เปิดตัวความอร่อยกับขนมทาโกยากิบายณเดชน์
เสิร์ฟความอร่อยแบบยั่วๆจ้า เมนูและไส้ทาโกยากิครับ
สนใจความอร่อยเพื่อจัดจำหน่ายหรือออกงาน สามารถโทรติดต่อหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ